สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี เพชรอีสานหนุ่มธงชัยทุกๆท่านครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปติดตามชีวิตของน้องกระต่ายอภิสราครับว่าเป็นยังไงเนี่ยอ่าความเป็นอยู่เฮือนซ่านบ้านซองของน้องเขาสิเป็นแบบไหนพร้อมกันหรือยังครับพี่น้องถ้าพร้อมแล้วติดตามไปครับเดี๋ยวจะพาไปครับมามามาครับพี่น้อง ขึ้นรถมาแล้วครับพี่น้องมีไผไปน้ำเนี่ย มี นายห่างเพชรสตูดิโอครับพร้อมกันกับ น้องพลอยเอนเตอร์เทนเมนต์ เราพร้อมกันแล้วนะครับเราจะไปบ้านน้องกระต่ายอภิสรากันครับพี่น้อง เอากระสิเริ่มเดินทางออกจากบ้านแล้วนี่ครับบ้านเนี่ยครับ ออกจากบ้านสำนักงานเฮา เอาสิไปบ้านน้องกระต่ายครับ ไกลบันไดเนาะบ้านน้องกระต่ายนี่เนาะ ติดตามครับพี่น้องติดตาม โปรดติดตามครับท่าน ไปแล้วก็ไปแล้ว บ้านผมอยู่บ้านดงไรครับ บ้านผมอยู่บ้านดงไร นาคาอุดรครับ โอ้แดดกำลังเปรี้ยงเลยช่วงนี้ครับเนาะ ส่วนบ้านน้องกระต่ายอยู่บ้าน ดงลิงครับตำบลกุดสะอำเภอเมืองอุดรบ่ไกลบ่ไกลครับ ห่างกันอยู่ประมาณ สองสาม โลครับ จากบ้านดงไรไปบ้านดงลิงนี่ครับ โปรดติดตามครับพี่น้อง นี่ครับเขามาฮอดแล้ว ทางลง บ้านน้องกระต่าย เฮาสิขี่รถลงไปเลยเฮาสิย่างลงไปดีครับเฮาย่างลงไปดีกว่าครับเนาะเพื่อความปลอดภัย <laughs> ครับ ไอ้น้องเพชร เตรียมตัวลงครับ เนี่ยผมอยู่อยู่ตรงใต้ผมกับบ้านน้องกระต่าย ครับนี่เฮามาถึงทางเขาแล้วครับนี่ จากถนนใหญ่ลงไปพูนทางใต้ผมครับพี่น้องรูปๆพุ่นบ้านน้องกระต่าย มีเพชรสตูดิโอแล้วก็พลอยเอนเตอร์เทนเมนต์ <laughs> ย่างน้ำหนาไปแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว <coughs> ทางข้างนี่เป็นที่ของ ผู้อื่นมันหรอกครับนี่ทางลงมานี่ ทางออดลอดลงมานี่ครับนี่ ย่างลงไป ครับนี่ เดินไปนู่นเดินไปนู่น นี่ครับทางลงมา อันฝนตกนี่นะน้ำท่วมนี่ครับนี่ตะกี้อันอันนี้เพิ่นมาถมน้ำขึ้นสินี่มาถมดินขึ้น อันนี้ทางมานี่ครับเห็นบ่นี่ ทางมา นี่เลี้ยวไปเลี้ยวไป นี่ครับ ไปเดินไปพี่เพชรอืม <laughs> โอ้มีผู้มาต้อนรับพร้อม มีผู้มาต้อนรับนำ <laughs> ไอ้เดินไป นี่
เน่าหน้าหัวหน้านี่เนาะ แต่มันบนลงทุนเอาแต่โทรศัพท์อยู่มาไทย
มาหอดพอดี มาหอดเฮือนพอพอดี <laughs>
ไทเกอร์ เอาอย่าเดินอย่าเดิน
นี่นี่บ้าน น้องกระต่ายครับนี่ ลงมานี่นี่ อันนี้เป็นบวกบวกน้ำ เป็นบวกน้ำนี่ครับนี่ ขันฝนตกมาใครน้ำท่วมเฮือนผู้นี้นี่ <laughs>
เต้าท่วมแล้วจ้ะ
สูงเลยเศร้าท่วมแล้วเพราะว่ามาถมดิน เอา ครับนี่มาฮอดพอดีนี่นี่น้องกระต่ายนี่หวัดดีจ้า นี่มือนี่สิมาพาพี่น้องมาตามติดชีวิต มาตามติดชีวิตบ้านน้องกระต่ายเบิ่งว่าเป็นจังได อันนี้แม่นไผนี่
จะมามาได้
เตอร์ เออเตอร์ที่นี่ซีเตอร์บ่เนี่ย
ไอ้หนูกินแอปเปิ้ลเน่า
โอ้กินแอปเปิลเน่าเพิ่นว่า <laughs> นี่บรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศบ้านก่อนครับเนี่ย อ่า อันนี้ อันนี้เฮ็ดหยังน้องใต้นี่มาบอกมาบอกพี่น้องเพิ่นเบิ่งดูนี่แม่นหยังมองเฮ็ดหยังนี่อืม
เย็บผ้าจ้า
โอ้มองเย็บผ้า อันอันอุ้มอยู่นี่มันผู้ใดนี่ลูกตินี่
บอส
<laughs> โอ้หลานโอ้ หลายคนบัดสิตกใจเห็นน้องกระต่ายอุ้มเด็กน้อยบัดสิว่ากระต่ายมีลูกเลยติบัดสิว่าอีกนะเออนี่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  น้องนี้
ไปกับไปพักไรให้หก
มองนี่เป็น
ไม่หก
มอง มองเฮ็ดงานของแม่เพิ่นนี่นี่ก็แม่ก็พอใส่ละแม่ไปใส่แม่
นี่นะแม่
นี่อยู่ทางไหนได้ยินแต่เสียง
นี่แม่อยู่นี่จ้าสวัสดีจ้า
นี่โอ้หวัดดีหวัดดีครับหวัดดีครับนี่ยายยายทินตัวนี้ บ้านผู้ใดบ่ได้แท้มันยายทิน
ยายที่นี่ละแม่
เออ นี่นี่บ้านพูนห่างลงมาจากถนนใหญ่บ่ไกลจากถนนใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่า
ฝนตกมากกับท่วมทางบัดนี้
ยังยังอ้อมมาเพียงอืม คันแม่นเขามาสร้างอาณาจักรขึ้นนี่ก็สิหาป้องออกยากอีกแล้วนี่ก็ได้ เออให้ก็หู้หนูอีกเด้คันแม่นเขาเจ้ามาสร้างกำแพงอ้อมขึ้นนี่ครับพี่น้องเนี่ย เออเพราะว่าที่หม่องนี้บ่แม่นที่บ่แม่นที่น้องใต้เด้นี่ ที่หม่องนี้เป็นที่ ผู้ใดบ่หาซื้อบ่เห็นหูแต่ว่าเป็นของเศรษฐีล่ะ คันแม่นเขาเจ้ามาถมขึ้นนี่อ้อมมานี่ก็สิออดหลอดลงมานี่แหละครับทางเขาก็ได้เนาะเออ นี่นี่คือบรรยากาศให้เบิ่ง บรรยากาศ บ้านน้องใต้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเว้ามาว่ากันครับว่า เป็นจังไดแน่ล่ะครับนี่ให้เบิ่งชีวิต เอื้อนซ่านบ้านซองน้องใต้ครับอ้อเจาะอยู่นี่ล่ะ อืมอ้อเจาะนี่น้อยนี่ล่ะ แล้วบัดนี้เฮาสิมาเว้ามาว่า อ่าสัมภาษณ์ประวัติน้องใต้ให้พี่ให้น้องบ้านเฮาฟังจักหน่อยครับเนาะ อยู่บ้านใดก็บ้านน้องใต้เนี่ยเอาบ้านเกิดเมืองนอนนี่อยู่ไสก่อนนี่
อยู่ดงลิงจ้ะ
อ๋ออยู่บ้านดงลิงตำบลกุดสะอำเภอเมืองอุดรเฮานี่ติ เกิดอยู่นี่เลยติแม่นบ่ยายทินลูกเกิดอยู่นี่เลยติ
จ้าเกิดอยู่นี่
อืมจักปีแล้วเจ้ามาอยู่นี่บ้านเจ้าบ่อยู่นี่บ้านนี่
บ้านข้อยล่ะ
โอ้อันมองมองนี่นี่คือบ้านเจ้าเลย
จ้า
ที่อยู่นี่เป็นเป็นที่มูลที่มั่งติ
ที่ของแม่ที่มูลแม่โอ้ที่บ่แม่นมีมูลดอกที่ของแม่ซื้อใหม่
โอ้ โอ้ที่แม่ซื้อใหม่
พามาอยู่ก็เริ่มแล้วล่ะ
อยู่เจ้ามาอยู่นี่โดนปานใดแล้ว
มาอยู่นี่ติตั้งแต่ข้อยอายุสิบสามปี
ติโอ้แสดงว่าตั้งแต่บ่ทันมีครอบมีครัวพุ่นตัวนี่
บ่โอ้เออ ตั้งแต่ข้อยอายุสิบสามปีแล้วข้อยมาอยู่นี่
โอ้มาอยู่นี่บ้านนี้เนาะนี่นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องนี่
อันนั้นบ้านเก่า
เอออันแอร์นี่ลูกชายมาติดอยู่กับเมียนี่นี่เมียกับลูกอืม <laughs> อันแอร์นี่มันจะว่าโอ้น้องใต้ได้นอนแอร์บ่เจ้านี่บ่แม่นดอกน้องใต้นอนหยังลูกนอนห้องพัดลมติเออห้องห้องห้องพัดลมเออกับแม่เนาะอยู่กับแม่มั่งจะหน่อยเลย
จ้าแต่น้อย
อืมนี่ครับบรรยากาศอ้อมซ้ำนี่ที่เฮือนเจ้าอ้อมไปหน่อยๆนี่ติ
จ้าส่ำนี้ล่ะ
เอามองนี่มันที่ไผกันเนี่ยที่ลงมาแต่เทิงๆพุ่น
ที่ไอ้คนตลาด
โอ้เว้าเว้าง่ายๆที่เศรษฐีเพิ่นมาซื้อไว้
อีสาน จ้าเพิ่นมาซื้อไว้
ตั้งยาวมาตั้งแต่ถนนพุ่นน่ะ
คนญวนจ้า
โอ้ยาวลงมาแต่ถนนมาจนฮอดเพีย
จ้านี่ล่ะสุดนี่ล่ะ
โอ้สุดนี่
สุดเสานี่ล่ะ
เอาเกิดสมมุติว่าเขาเจ้ามาอ้อมที่อ้อมทางสร้างกำแพงเฮือนขึ้นสิไปจั่งใดมาจั่งใดคันหมู่เจ้าบัดนี้
ทางแคบนี่ล่ะนี่เห็นบ่นี่
โอ้ทางแคบก็สิออดหลอดลงมาจั่งซั่นเนาะ
มาน้ำก็ท่วมบัดนี้
เออคือผมไทยเบิ่งนี่ครับพี่น้องไทยออดหลอดอ้อมมานี่นะ
ฝนตกมาก็น้ำท่วม
น้ำท่วม แต่กี้ผมมาส่งน้ำแต่กี้หม่องนี้บ่ทันถมขี้ดินนี่ครับพี่น้องเนี่ย ฝนตกมายามใดนี่ผมว่าน้ำสิท่วมเฮือนเนี่ย เอ
ท่วมแล้วท่วมนี่อันนี้ถมหินแล้ว
อ มีลูกจักคนเจ้ามีลูกจักคน
มีสอง
มีสองผู้ผู้ชายนี่จักปีละ
จ้า ยี่สิบสี่ปี
ผู้ชายยี่สิบสี่ปี
จ้า
เรียนจบแล้วติ
จบแล้วจ้า
จบแล้วมีครอบครัวแล้ว
จ้า
โหแล้วก็มามีน้องใต้นี่
พี่น้องชายห่างกันกับแปดปีกับอ้าย
อืม ที่ห่างกันแปดปีเลย
จ้า
เจ้าได้ผัวคนทางใด
บุรีรัมย์
โอ้คนบุรีรัมย์พุ่นน่ะ
จ้า
พี่เฮ็ดจังได๋คือไอ้ผัวอยู่ไกลแท้
เอาเลาก็เย็บผ้าเจ้าของก็เย็บผ้าเนาะอยู่บ้านนาข่าก็เลยมาพ้อ
โอ้ มามาเย็บผ้าพ้อกันมันเนาะ
จ้า
ซุมื้อเจ้าเฮ็ดอันไหนแนวไหนซุมื้อนี่ถามแม่ก่อนดอกสิคุยกับแม่ก่อนนี่
อันนี้ก็เย็บผ้า ข้อยก็เย็บผ้า เอาผ้าบรรณค่ามาเย็บ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดหลายมื้อแล้วล่ะ
อืม
โดนแล้วล่ะมันบ่มีงาน
โอ้ตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ย
จ้า ผ้ามันก็เขาเจ้าก็บ่ค่อยได้ขายเนาะ เขาเจ้าก็จักสิตัดขายให้ผู้ใด
อ่าผัวก็เย็บผ้าคือกัน
จ้า เลาเย็บ แต่ว่าเลาเย็บเสื้อสูท เลาเย็บงานหน้าร้าน
โอ้เฮ็ดเฮ็ดซ่านสูตรสูตร
ร้านสูท จ้า
บัดน้องต่ายเป็นไดคั่นน่ะตั้งแต่น้อยจนใหญ่มานี่เห็นครอบครัวเจ้าของเป็นจั่งซี้มีความใฝ่ฝันว่าจั่งใดลูกอืม
ก็ เอ่อ น้องต่ายก็อยาก อยากประสบความสำเร็จ แล้วก็อยาก
ให้ครอบครัวอยู่ดีกว่านี้
อยากให้ครอบครัวอยู่ดีกว่านี้ แล้วก็อยากรวยจ้ะ
โอ้อยากรวยอยากพาแม่ไปอยู่หม้องดีกว่านี้ว่าซั่นเนาะอันสิเว้ากันหม้องมาแล้วก็ได้เนาะอ่าอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆคือหมู่อืมอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากพาแม่นอนห้องแอร์อ่าไปประมาณนั้นตั่วไปโรงเรียนไปจั่งใดคันไปโรงเรียนขี่รถเมล์ไปติ
รถสายจ้ะ
โอ้ขี่รถสายรถเหมาบ่
ไปจ้ะ
โอ้ขี่รถสายสามไป
จ้ะ
อืมขี่รถสายสามไปมีความใฝ่ฝันอืมอยากพาชีวิตให้มันดีขึ้นกว่านี้เป็นไดมาเป็นศิลปินเป็นไดลูกสาวมาร้องเพลงเว้า
ก็ดีใจ
คิดว่าจั่งใดผู้แม่คือได้ยินข่าวว่าน้ำตาแตกพู้น
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้นึกบ่ได้ฝันค่ะว่าลูกสิได้มีโอกาส
<laughs>
ก็สิขอบคุณน้าธงชัยหั้นล่ะ ที่ให้โอกาสลูก
อ่า
เพราะว่ายังบ่คิดว่าลูกสิได้โอกาสแบบนี้ มันน้อยนักน้อยหนาดอกคนที่ได้โอกาสแบบจั่งซี้
อ่า
ก็ดีใจนำลูกอยู่ ก็ยังให้มีคน ให้มีคนให้โอกาสลูกจั่งซี้
ครับ
ก็ ก็อยากให้ลูกเฮ็ด พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุด ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดซุคนล่ะจ้า ฝากติดตาม ฝากให้หลาน ลูกหลานไว้จักคนหนึ่งในอ้อมอกอ้อมใจแหน่จ้า
อ่าฝากฝากนี่ ลูกลูกสาวเคยไปประกวดร้องเพลงจักเทื่อบ่
ไอ้ แกเคยไปประกวดเทื่อหนึ่งอยู่ อั่น แพลทินัมบ่ หนึ่งหกแปดแต่กี้น่ะแต่ว่า
อืมเทื่อหนึ่ง
จำบ่ได้มันโดนแล้วเนาะหลายปีแล้วเลยบ่รู้ว่าแกได้จั่งใดที่ใดนะแต่กี้ตั้งแต่ประถม
เออ หลายปีแล้วจน อ่าแพลทินัมก็จน จนเขาเซาเฮ็ดแล้วซุมื้อนี้
จ้า ตั้งแต่แกอยู่ประถมพู้นล่ะ
โอ้ตั้งแต่อยู่ประถมพู้น
เดี๋ยวนี้ก็หลายปีแล้ว จำบ่ได้คือกันหลายปีแล้ว
น้องต่ายมีผู้เคยมาติดต่อบ่ว่าอ่าสิเอาไปปลุกไปปั้นจั่งซั้นจั่งซี้เคยมีจักเที่ยบ่
บ่จ้า
บ่เคยมีเลยอืมไปโรงเรียนก็บ่มีผู้มาสอมาถามจักเที่ยว่า
มีอยู่จ้ะ
อืม
แต่ก็ติดโควิดก่อน
เด้เขาว่าจั่งใดเขามาถามว่าจั่งใด
ครูก็ถามว่าร้องเพลง ร้องเพลงเป็นไหม เดี๋ยวครูจะว่าครูจะทำวง
อืม
อยู่ในโรงเรียนจ้ะ
อ๋อเขาสิเฮ็ดวงอยู่โรงเรียนเขาเลยสิหานักร้องแต่ว่าบ่ทันเฮ็ดโควิดเข้ามาก่อนอืมก็ประจวบเหมาะประจวบเหมาะมื้อนั้นข้อยมาเพิ่นข้อยชวนหลายปีแล้วเดะเนาะน้องต่ายนี่เนาะ
ชวนแต่ ม. หนึ่งพู้น ตั้งแต่ม.
อ่า
หนึ่ง ม. สอง
ทีแรกยายทินเพิ่นมาอ้างสรรพคุณลูกเพิ่นว่าลูกเพิ่นร้องเพลงดีดีว่าซั่นเพิ่นว่า
เทิงลูกชายลูกสาว
เออลูกชายแฮ่งร้องดีคักว่าซั่นเพิ่นว่าข้อยก็เลยว่าเอาคันร้องดีไปอยู่วงเพชรอีสานข้อยดูซั่นเนาะแต่กี้ยังบ่กล้าเนาะแต่กี้น้อยๆนี่
จ้า ยังน้อยน้อยอยู่
อ่าชวนไปพ่อชวนไปแต่กี้ว่าไปฝึกร้องฝึกรำนำเขาเบิ่งดูว่าซั่นเพิ่นบ่กล้าไปแต่กี้มาปีนี้คิดจั่งใดคือว่าอยากไปเอ้าพ่อถามแหน่
อยากลอง
อยากลองเบิ่ง อืมอยากลองเบิ่งว่าถ้าเรื่องเที่ยมัน วาสนาดีได้เป็นคือเขาเนาะ อ่าหลังจากลองพ่อพาไปลองคิดคิดว่าพ่อจะพาไปลองไว้ปานนี้บ่
บ่จ้ะ
ตั้งแต่เว้ากันเนี่ย
บ่บ่ได้คิดว่าสิได้ไปเร็วปานนี้
อืม อ่าข่อยบ่เป็นคนคิด ข่อยบ่เป็นคน คิดแล้วอีกดนยังบ่เฮ็ดนี่ข่อยข่อยว่าข่อยสิเฮ็ดข่อยปึ๊บปั๊บโลดนะ
อืม
ลองเบิ่งเลยมันเนาะอันโอกาสมันมี
แม่น
ข่อยก็ลองเบิ่งข่อยก็อยากลองเบิ่งคือกันว่ามันเป็นจังได
มันหาบ่ได้ง่ายง่ายดอกคนให้โอกาสแบบนี้
อ่า ก็เลยว่าลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง เชียร์ น้องกระต่ายให้นำอีกจักคนแหน่ก็จังซี่ล่ะครับเฮือนผมก็ถ่ายให้เบิ่งคือพี่น้องเห็นนี่ครับเนาะผมจะถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศบ้านก็อยู่จังซี่ล่ะนี่นี่ นี่ อยู่ทางข้างนี่ก็เป็นเฮือนผู้อื่นนี่ครับนี่เฮือน ผู้อื่นสร้างกำแพงอ้อมกันไว้ นี่ อยู่ซ้ำนี่ล่ะ ในบ้านกันนี่แล้วนี่ ในบ้าน ครับ ในบ้านมองเฮ็ดงานพ่อมองเฮ็ดงานเมียเย็บผ้า ช่วงนี้ก็ได้ครับเนาะนี่บรรยากาศเฮือนซ่านบ้านซองกันยังซี่ล่ะบ้านบ้านเฮานี่ล่ะ บ้านนอกคอกนาธรรมดาเฮานี่ล่ะครับนี่ นี่ นี่คือบรรยากาศเฮือนน้องต่าย อภิสรา ครับยังไงก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พามาหูจักกันเทื่อแรก ฝากพี่ฝากน้องเอามีอันใดสิฝาก เอ่อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่น้องต่ายมีอันใดว่าเบิ่งดูลูก
ฝาก เอ่อ ติดติดตามเพลงนำด้วยจ้ะ
เว้ามันยาวยาวกว่านี้
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เออ กดไลค์กดแชร์ซอยน้องกระต่ายแน่ครับถึงเว้าถึงอยากอายนี่เนี่ยก็ได้ครับเนาะ
มันสิฮอดพันแล้ว
เออ
กดไลก์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
เพลง cover เพลงแรกกำลังทะยานสู่ หนึ่งหมื่น วิวครับ
จักหน่อยก็สิหนึ่งล้าน
เออกำลังทะยานสู่หนึ่งล้านพร้อมเพลงที่สองว่าสิไปเฮ็ดเพลงใดก็ cover เพลงใดก็เพลงที่สอง
รักควรมีสองคน
โอ้เพลงดังเลยตัวนี้รักควรมีสองคนเป็นไฟใดก็นี่
เป็นชู้
เป็นไฟสู้
ชู้
เออลองว่ามองหันดูกันเป็นไฟชูบ่เว้าคือบ่บ่นั่น เออเอาจังได๋ก็ฝากติดตามฝากมีผลงานอันใดออกมาก็ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กดไลค์ กดติดตามช่องเพจอีสาน channel นำเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวช่วงหน้า เฮาสิมีอันใดคอนเทนต์อันใดดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเดี๋ยวผู้ขาหนุ่มธงชัยสิพาพี่พาน้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ